เคมีปี 2010 ข้อที่ 1 ถามว่าธาตุใดมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนมากที่สุด B โบรอนเนี่ยหมู่ 3 ก็มีอยู่ 3 ถูกไหม Cl คลอรีนหมู่ 7 ก็มีอยู่ 7 ฮีเลียมบางคนบอกว่าหมู่ 8 ต้องมี 8 แต่ไม่ใช่ เพราะว่าฮีเลียมเนี่ยมันเป็นธาตุตัวที่ 2 เพราะฉะนั้นมันมีอยู่แค่ 2 โซเดียมอยู่หมู่ 1 ก็มี 1 ส่วนซัลเฟอร์ก็มี 6 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบคลอรีนนะข้อที่ 2 คลอรีน ถัดมาธาตุมีนิวตรอนอยู่ 32 แล้วก็ไตรเวเลนต์แคตไอออนก็คือสมมติว่าธาตุ X แล้วมีไอออนเป็น 3 บวกเนี่ยมันมีอิเล็กตรอนอยู่ 24 มีอิเล็กตรอนอยู่ 24 หมายความว่าโปรตอนจะต้องเป็น 27 ถูกไหมมันถึงกลายเป็น 3 บวกได้ โปรตอน 27 นิวตรอนเท่ากับ 32 เลขมวล mass number ก็คือ P บวก N ซึ่งเท่ากับ 59 เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบโคบอลต์ 59 ถัดมาข้อที่ 3 ข้อที่ 3 บอกว่าถ้ามีมวลเท่ากัน same mass ธาตุใดจะมีเลขโมเลกุลน้อยที่สุด วิธีการคิดก็คิดจากสูตร G กรัมเนี่ยส่วนด้วย molecular weight เท่ากับ N หารด้วย 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 N เนี่ยคือจำนวนโมเลกุลจำนวนโมเลกุลจำนวนโมเลกุลจะน้อยที่สุดได้ก็ต่อเมื่อ molecular weight จะต้องมากที่สุดในบรรดาทั้งหมดทั้ง choice choice ไหนมี molecular weight มากที่สุดหมายความว่าจะมีจำนวนโมเลกุลน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นดู choice แรกอาร์กอนมี molecular weight อยู่ 40 คลอรีน 71 คาร์บอนมอนอกไซด์ 12 บวก 16 ได้ 28 โอโซน 16 คูณ 3 ได้ 48 และซัลเฟอร์ไดออกไซด์ 32 บวกกับ 32 เป็น 64 เพราะฉะนั้น choice ที่มีมากที่สุดก็คือคลอรีนนะแก๊สคลอรีน ถัดมาวิธีการที่จะ purify สารประกอบได้ดีที่สุด คือวิธีใด ไอโอไดน์เนี่ยมันเป็นแก๊ส เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะ purify หรือทำให้มันบริสุทธิ์ได้ดีที่สุดก็คือการ sublimation หรือว่าการระเหิด การระเหิดจะดีที่สุด ส่วนโพแทสเซียมไนเตรตเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปของสารละลาย เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือการที่เราเอาไป recrystallization ข้อที่ 4 ก็เลยตอบ choice 4 ถัดมาข้อที่ 5 ให้หาว่า n คือค่าอะไร เริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มที่ 0.322 กรัม แต่เมื่อเอาไปให้ความร้อน น้ำหนักจะเหลืออยู่แค่ 0.142 ซึ่งแสดงว่าน้ำหนักที่หายไปเนี่ยเป็นน้ำหนักของน้ำถูกไหม เพราะว่าเวลาโดนความร้อนน้ำระเหยออกไป น้ำหายไปเท่าไหร่ 0.322 ลบกับ 0.142 เท่ากับ 0.18 กรัม 0.18 คือน้ำที่หายไป 0.18 กรัมเท่ากับกี่โมล 0.18 กรัมหารด้วย molecular weight ก็คือ 18 จะเท่ากับ 0.01 โมล เอาเป็นตัวเลขจำนวนเต็มถูกไหม n จะต้องเป็นจำนวนเต็ม จำนวนเต็มที่จะทำได้ก็คือตอบว่า n เท่ากับ 10 นั่นเอง n เท่ากับ 10 ถัดมาข้อที่ 6 ข้อที่ 6 เขาให้สมการแบบนี้มาแล้วถามว่าข้อใดถูกต้อง ข้อใดถูกต้องบ้าง จากสมการจะเห็นว่ามันบวก 57 แสดงว่าปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยา exothermic หรือคลายความร้อน คือสมการไม่ชอบความร้อน ยิ่งลดอุณหภูมิยิ่งหันไปทางผลิตภัณฑ์มากขึ้น ยิ่งเพิ่มอุณหภูมิยิ่งหันไปทางสารตั้งต้น เพราะฉะนั้น เพิ่มอุณหภูมิจะหันไปทางสารตั้งต้น สารตั้งต้นมีสีน้ำตาล เพราะฉะนั้นยิ่งอุณหภูมิเพิ่มขึ้น สีก็จะยิ่ง dark ขึ้นหรือว่าเข้มขึ้นนั่นเอง A ถูกต้อง จากนั้นกฎของเลอชาเตอริเอบอกว่าถ้ารบกวนระบบโดยการเพิ่ม pressure หรือเพิ่มความดัน ระบบจะหันไปทางทิศทางที่มวลน้อยกว่า ตรงนี้มีมวลอยู่ 2 สารตั้งต้นมีมวลอยู่ 2 ผลิตภัณฑ์มีมวลอยู่ 1 เพิ่มอุณหภูมิเพิ่ม pressure ทำให้หันไปทางด้านของผลิตภัณฑ์ถูกไหมสีอ่อน เพราะฉะนั้นเพิ่ม pressure สีจะต้องอ่อน เพิ่ม pressure สีจะต้องอ่อน เพราะฉะนั้นข้อ C จึงถูกต้อง A กับ C จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ในเรื่องของเลอชาเตอริเอเนี่ย ถ้าเราเพิ่ม pressure จะหันไปทางมวลน้อย ถ้าลด pressure จะหันไปทางมวลมาก ถ้าเพิ่มอุณหภูมิจะดีต่อ endothermic ลดอุณหภูมิจะดีต่อ exothermic นะ ถัดมาข้อ 7 โมเลกุลใดมีพันธะคู่และเป็นเส้นตรง พันธะคู่และเป็นเส้นตรงอะซิทิลีนเนี่ยไม่ใช่ เพราะว่ามันเป็นพันธะ3หรือ triple bond เขียนเป็นแบบนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นเส้นตรงแต่เป็นพันธะ3ถือว่าไม่ใช่ ไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ไม่มีพันธะคู่ หน้าตาของมันจะเป็นแบบนี้ ไม่มีพันธะคู่ มีเทนไม่ใช่ มีเทนจะเป็น tetrahedral สี่เหลี่ยมแบนราบ โพรพีนไม่ใช่ โพรพีนมีพันธะคู่ก็จริง แต่ว่างอ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ 2 choice 2 คาร์บอนไดออกไซด์มีพันธะคู่อยู่ 2 พันธะ และเป็นเส้นตรงด้วย ถัดมาข้อที่ 8 ข้อที่ 8 ถามว่าสารแก๊สใดเนี่ยมี density มากกว่าอากาศ หรือเอาง่ายๆก็คือมากที่สุดในนี้เนี่ยแหละ density มากที่สุดในนี้คือข้อใด จะหา density ได้ D เท่ากับ M หารด้วย V จะหา density ได้หมายความว่า density มากๆเนี่ย M ก็ต้องมากๆ ถูกไหม M มากๆ หมายความว่า molecular weight จะต้องน้อยๆ เพราะว่าสูตรมันคือ กรัม หารด้วย molecular weight M มากๆ กรัมมากๆ molecular weight จะต้องน้อยๆ เพราะฉะนั้นในบรรดา 5 choice เนี่ย molecular weight ข้อไหนน้อยที่สุด ข้อนั้นคือคำตอบ ข้อที่ 1 มีเทน molecular weight เป็น 16 ข้อที่ 2 molecular weight เป็น 44 ข้อที่ 3 HF S H เนี่ย 1 F คือ 19 รวมกันแล้ว 20 แก๊สไนโตรเจน 14 คูณ 2 ได้ 28 แอมโมเนีย 14 บวกกับ 3 เป็น 17 เพราะฉะนั้น molecular weight น้อยที่สุดก็คือมีเทน ไม่ใช่ molecular weight มากที่สุด molecular weight มากที่สุดคือคำตอบ เพราะว่าอะไรอีกรอบหนึ่ง molecular weight มากที่สุดเป็นคำตอบ เพราะว่ายิ่ง molecular weight ยิ่งมากเนี่ย ก็ยิ่งทำให้ M เนี่ยน้อย ถูกไหม molecular weight ยิ่งน้อย M จะยิ่งมาก เราต้องการให้ M เรามากๆ เพราะว่า density เราจะได้มากๆด้วย molecular weight น้อยๆ molecular weight น้อยๆ นะ ไม่ใช่ ต้องตอบว่าข้อที่มี molecular weight มากๆ เพื่อที่จะทำให้กรัมมันมากขึ้น เพราะว่า molecular weight ของเราจะต้องมาคูณฝั่งนี้ถูกไหมคูณกับฝั่งโมล เพราะฉะนั้นยิ่ง molecular weight ยิ่งมาก ยิ่งทำให้คำตอบของเรา density ยิ่งมีค่ามาก molecular weight มาก density มาก เพราะฉะนั้นตอบข้อ 2 ตอบข้อ 2 ก็คือ C3H8 ถัดมา ให้หาค่าของ oxidation number ที่เปลี่ยนแปลงไป ซัลเฟอร์ไดออกไซด์เกิดจาก copper บวกกับ ซัลฟิวริก ได้เป็นซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ที่ซัลฟิวริกเนี่ย S ตรงนี้เนี่ยเป็นบวก6ที่ซัลเฟอร์ตรงนี้เนี่ย S ตรงนี้เป็นบวก4เปลี่ยนแปลงไป2เพราะฉะนั้นตอบ2ได้เลย ถัดมาเรื่องของ electrolysis electrolysis ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงการ transfer การถ่ายโอนอิเล็กตรอนถูกไหม เราต้องเข้าใจในเรื่องของแคโทดกับแอโนดเราถึงจะสามารถตอบข้อนี้ได้ แคโทดคือฝั่งที่ดึงดูดขั้วบวกเข้าหาตัวเอง แคโทดคือขั้วที่ดึงดูดขั้วบวกเข้าหาตัวเอง ส่วนแอโนดคือฝั่งที่ดึงขั้วลบเข้าหาตัวเอง ที่แคโทดเนี่ย ที่แคโทด สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ copper 2บวกเนี่ยจะบวกด้วย2อิเล็กตรอนแล้วได้มาเป็น copper solid ส่วนที่แอโนดเนี่ยมันดึงขั้วลบเข้าหาตัวเองเพราะฉะนั้นจาก copper เนี่ยมันจะกลายเป็น copper 2บวกแล้วกลายเป็นบวกกับ2อิเล็กตรอน แคโทดดึงขั้วบวกเข้าหาตัวเองก็เลยดึง copper ไอออนเข้าหาตัวเอง ส่วนแอโนดดึงขั้วลบเข้าหาตัวเองก็คือใช้ copper ธรรมดาแล้วก็ถูกออกซิไดซ์ให้กลายเป็น copper ไอออน เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถสรุปได้ว่าที่แคโทดเนี่ยเกิดปฏิกิริยา reduction ส่วนที่แอโนดเนี่ยเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน เพราะว่า copper ถูกออกซิไดซ์เป็น copper ไอออน เพราะฉะนั้นที่ขั้วแคโทดมวลจะเพิ่มขึ้น มวลจะเพิ่มขึ้น mass จะเพิ่มขึ้น และที่ขั้วแอโนด mass จะลดลง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ3ตอบข้อ3ได้เลย แต่หลายคนอาจจะงงว่าอ้าวแล้วจะรู้ได้ไงว่าขั้วไหนเป็นขั้วแคโทด A หรือ B เป็นแคโทด A หรือ B เป็นแอโนดวิธีการดูก็คือแคโทดเนี่ยมันจะต่อกับขั้วลบนะแคโทดต่อกับขั้วลบส่วนแอโนดต่อกับขั้วบวกต่อกับขั้วบวก ถัดมาปฏิกิริยาใดทำให้เกิดแก๊สไฮโดรเจนเกิดขึ้น เขียนทีละข้อเลย โซเดียมเจอกับน้ำ ได้มาเป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์ เบสแก่เกิดขึ้น หมู่1หมู่1หมู่2เนี่ย เมื่อทำปฏิกิริยากับน้ำแล้วจะได้ปฏิกิริยาที่รุนแรงมากๆ แล้วได้เป็นเบสแก่ นะ หมู่1เช่นโซเดียมเจอกับน้ำกลายเป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์ หมู่2เช่นแคลเซียม แคลเซียมเจอกับน้ำก็ได้เบสแก่ ซึ่งก็คือแคลเซียมไฮดรอกไซด์ แล้วก็ยังได้ แก๊สไฮโดรเจนเกิดขึ้นด้วย ไฮโดรคลอริกทำปฏิกิริยากับ copper อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วว่า copper เนี่ยมันเป็นธาตุที่ค่อนข้างเสถียร เพราะฉะนั้นมันจะไม่ทำปฏิกิริยากับกรดเกลือ กรดเกลือเนี่ยมันเป็นเบส มันเป็นกรดแก่ก็จริง เป็นกรดแก่ก็จริง แต่มันยัง ไม่มีความ แข็งมาก มีความเข้มข้นมากพอที่จะทำปฏิกิริยากับ copper ได้ เพราะฉะนั้น choice B จึงไม่มี no reaction ไม่มี reaction เกิดขึ้น copper ไม่ทำปฏิกิริยากับกรดเกลือก็จริง แต่มันทำปฏิกิริยากับกรดซัลฟิวริกและกรดไนตริก ไฮโดรไลซิสของน้ำ น้ำเนี่ยเมื่อมันผ่านกระบวนการไฮโดรไลซิสแล้วมันจะได้แก๊สไฮโดรเจนและแก๊สออกซิเจน สุดท้ายไฮโดรคลอริก acid เจอกับแมงกานีสออกไซด์จะได้มาเป็นแมงกานีส คลอไรด์ บวกกับ HCl และน้ำ เพราะฉะนั้น choice ที่ถูกต้องก็คือ choice 2 A กับ C ถัดมา เป็นคุณสมบัติของโซเดียมคลอไรด์ โซเดียมคลอไรด์ตอนที่เป็นของแข็งเนี่ยมันจะไม่สามารถนำไฟฟ้าได้ แต่เมื่อมันเป็นของเหลวเนี่ย เมื่อมันเป็นอยู่ในรูปของของเหลวเนี่ย มันจะมีเป็นไอออน ก็คือแคลเซียมไอออนกับคลอไรด์ไอออน ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันจะสามารถนำกระแสไฟฟ้าได้ละ เพราะฉะนั้นข้อ 1 ถูกต้อง ข้อ 2 ถูกต้อง ข้อ 3 เมื่อมันผ่านกระบวนการอิเล็กโทรไลซิสเนี่ย น้ำเกลือเนี่ยโซเดียมคลอไรด์เมื่อมันผ่านกระบวนการอิเล็กโทรไลซิส มันจะ เกิดกระบวนการแบบนี้คือฝั่งแอโนด ซึ่งเมื่อกี้อธิบายไปคือแอโนดเนี่ยจะรับ ขั้วลบเข้าหาตัวเองถูกไหมขั้วลบในที่นี้ก็คือ Cl ลบ เข้าหาตัวเองทำให้ เกิดการออกซิไดซ์ Cl ลบให้กลายเป็นแก๊สคลอรีน แบบนี้ ส่วนเจ้า แคโทดมันรับขั้วบวกเข้าหาตัวเอง แต่ขั้วบวกในที่นี้เนี่ยมันไม่ได้รับโซเดียมไอออน เพราะว่าโซเดียมไอออนเป็นไอออนที่ไม่ได้มาเกี่ยวข้องกับอิเล็กโทรไลซิส แต่มันจะรับ H บวกเข้าหาตัวเอง ซึ่ง H บวกเนี่ยมันก็มาจากน้ำ เพราะว่าเมื่อเวลาเราทำอิเล็กโทรไลซิสของโซเดียมคลอไรด์เนี่ย โซเดียมคลอไรด์เนี่ยมันก็จะอยู่ในรูปของของเหลว ซึ่งก็คือน้ำเกลือ น้ำเกลือก็คือมี H2O มีโซเดียมคลอไรด์ถูกไหม ไอ H บวกเนี่ยมันก็เข้ามาหาฝั่งแคโทด แล้วมันก็ถูก reduce ให้กลายเป็นแก๊สไฮโดรเจนเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำการอิเล็กโทรไลซิสน้ำทะเลแล้วเนี่ยเราจะได้แก๊สคลอรีนกับไฮโดรเจนเกิดขึ้น ซึ่งไฮโดรเจนเนี่ยจะเกิดขึ้นที่ฝั่งของแคโทด ส่วนแอโนดเนี่ยจะเกิดคลอรีน เพราะฉะนั้นข้อ 12 ก็เลยถูกต้องทุกข้อ ถัดมาข้อ 13 basic oxide เนี่ยมันเกิดขึ้นได้เมื่อมันเป็นหมู่ 2 นะ หมู่ 2 หมู่ 2 บวกกับออกซิเจนเนี่ยจะได้เป็น basic oxide ซึ่งหมู่ 2 ที่นี้ก็คือแคลเซียมถูกไหม จากนั้นไฮโดรเจน compound ของสารสารหนึ่งเนี่ยมันให้เป็นกรดแก่ กรดแก่ที่เรารู้จักก็จะมี HCl HBr HF ไม่ใช่ HF HI HF เป็นกรดอ่อนนะ ไม่ใช่ กรดไนตริก กรดซัลฟิวริก พวกนี้เป็นกรดแก่หมดเลย กรดแก่ เพราะฉะนั้นข้อ B boy เนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่ามันจะต้องเป็น Cl หรือ I ถูกต้อง สุดท้ายมันมีสารประกอบไฮโดรเจนเป็น XH4 เพราะฉะนั้นมันมีความเป็นไปได้ว่ามันต้องอยู่หมู่ 4 หมู่ 4 ก็คือคาร์บอน เพราะฉะนั้นข้อ 13 ตอบข้อ 4 ได้เลย ข้อ 14 ธาตุใดที่โลหะชนิดใดที่ไม่มีการ deposit silver หรือว่าเอาง่ายๆก็คือมันไม่ทำปฏิกิริยา มันเป็น inert ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเคยพูดไปแล้วว่า inert metal เนี่ยมีอยู่ 2 ตัว inert metal มีอยู่ 2 ตัวก็คือ PT platinum กับ Cu กับ Au Au ทองคำกับ Au ทองคำ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยก็เลยตอบได้เลยว่ามันคือ A PT PT Au กับ PT เป็น inert metal คือเป็นโลหะที่ไม่ทำปฏิกิริยากับสารง่ายๆ ถัดมาข้อ 15 15 เนี่ยถ้าอ่านโจทย์อาจจะงงนิดนึงว่าอ้าวตกลง เอายังไง จริงๆแล้ว 15 เนี่ยเขาบอกว่าข้อความใดหรือช้อยใด 1-4 เนี่ยที่มันถูกต้องกับอลูมิเนียมแค่อย่างเดียวหรือซิงค์แค่อย่างเดียวหมายความว่าถ้าถูกต้องทั้งคู่ไม่ตอบ ถ้าผิดทั้งคู่ไม่ตอบต้องถูกแค่สำหรับอลูมิเนียมแค่อย่างเดียวหรือถูกแค่ซิงค์แค่อย่างเดียวและอีกตัวหนึ่งผิด Metal dissolve ในไฮโดรคลอริกเขาบอกว่าทั้งอลูมิเนียมและซิงค์เนี่ยมันละลายในไฮโดรคลอริก ซึ่งถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องทั้งคู่เลยถูกต้องทั้งคู่ก็เลยไม่ตอบไม่ตอบ นะไม่ตอบ ไม่ตอบ เพราะว่า Al อลูมิเนียมเมื่อมันเจอไฮโดรคลอริกแล้วมันจะได้เป็น AlCl3 แบบนี้ ส่วนซิงค์ก็เหมือนกันเมื่อเจอไฮโดรคลอริกจะได้มาเป็นซิงค์คลอไรด์ซึ่งเป็นเกลือนะเป็นเกลือทั้งคู่ ทำปฏิกิริยากับไฮโดรคลอริกทั้งคู่เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ตอบ ถัดมาข้อ 2 เขาบอกว่าเจ้าซิงค์กับอลูมิเนียมเนี่ยมันทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์ได้ ซึ่งคำตอบก็คือถูกต้องมันทำปฏิกิริยาทั้ง2ตัวเลยทั้งอลูมิเนียมก็ทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์ซิงค์ก็ทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์ เพราะฉะนั้นไม่ตอบ มันต้องแค่ได้ตัวใดตัวหนึ่ง นะมันต้องแค่ตัวใดตัวหนึ่ง ถัดมาข้อที่ 3 เป็นเรื่องของ precipitate ละ เขาบอกว่า precipitate จะเกิดขึ้นเมื่อใส่อลูมิเนียมลงในแอมโมเนีย หรือว่าใส่ซิงค์ลงในแอมโมเนีย แล้ว precipitate เนี่ยจะละลายตะกอนเนี่ยจะละลายไปถ้าแอมโมเนียเนี่ยเยอะมากๆคือใส่นิดเดียวเกิดตะกอนแต่ถ้าใส่เยอะมากๆกลายเป็นว่าตะกอนจะละลายไป ซึ่งข้อนี้เนี่ย จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยแค่ ซิงค์หมายความว่าซิงค์เนี่ยเมื่อ มันเจอ ซิงค์นะเมื่อมันเจอ แอมโมเนีย นิดหน่อยเจอแค่ 1-2 หยด 1-2 หยดมันจะเกิดตะกอน แต่ถ้าซิงค์เนี่ยมันเจอแอมโมเนียมากๆ มันจะละลาย มันจะละลาย แต่ถ้าเป็นอลูมิเนียมเนี่ย ไม่ว่าเจอมากหรือเจอน้อยเนี่ย มันก็เกิดตะกอนอยู่อย่างนั้น มันไม่ละลาย แสดงว่าข้อ 3 ถูกต้อง เพราะว่ามันถูกแค่ตัวใดตัวหนึ่ง ข้อ 4 choice 4เนี่ยไม่ถูกต้องเพราะว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์ ทั้งซิงค์และอลูมิเนียมเนี่ย เมื่อมันเจอโซเดียมไฮดรอกไซด์เจอแค่ 1-2 หยด มันจะ ตกตะกอน แต่ถ้ามันเจอเยอะๆ มันจะละลายทั้งคู่เลย ทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง ถัดมาเราเรียก 3 ตัวนี้ว่าอะไร หมู่ฟังก์ชันพวกนี้ ตัวนี้มีซัลเฟอร์ก็ต้องเรียกซัลโฟถูกไหม ต้องเรียกซัลโฟ มันไม่มีคาร์บอนที่ไหนล่ะ มันไม่มีคาร์บอนก็เรียกคาร์บอกซิลไม่ได้ OH ต้องเรียกว่าไฮดรอกซีถูกไหม เรียกไนโตรไม่ได้ ไม่ใช่ไนโตร เรียกไฮดรอกซี จากนั้น CO ตรงนี้คล้ายๆกับหมู่ของคีโตน อันนี้เราเรียกว่าคาร์บอนิล เราเรียกว่าคาร์บอนิล เพราะฉะนั้นตอบ choice 6ถัดมาข้อ 17 ถามว่าธาตุใด compound ใด สารประกอบใดที่ละลายน้ำได้ยาก ละลายน้ำได้ยากหมายความว่ามันจะต้องเป็น compound หรือสารประกอบที่ไม่มีขั้ว เพราะว่าน้ำมีขั้วถูกไหม น้ำมีขั้ว มีขั้วก็ต้องละลายกับตัวที่มีขั้ว like dissolve like ถูกไหม อะซิโตน acetic acid สองตัวนี้ละลายน้ำ ละลายน้ำ อะนิลินไม่ละลายน้ำก็จริง อะนิลินเนี่ยมันไม่ละลายน้ำ มันละลายอยู่ใน กรดไฮโดรคลอริก แต่เอทานอลเนี่ยมันมีพันธะไฮโดรเจน bonding ซึ่งมันทำให้มันละลายน้ำ นะ เอทานอลละลายน้ำ ฟีนอลก็ละลายน้ำ ฟีนอลละลายน้ำปุ๊บแล้วได้สารละลายที่เป็นกรดอ่อนๆ เฮกเซนเป็น สารไฮโดรคาร์บอนที่ไม่มีขั้ว เอทิล อะซิเตตก็ไม่มีขั้ว เพราะว่าหน้าตาของมันเป็นแบบนี้ ไม่มีขั้ว เพราะฉะนั้น สองตัวนี้ไม่ละลายน้ำ ฟอร์มาลดีไฮด์เป็นหมู่ของอัลดีไฮด์ละลายน้ำ ละลายน้ำ เนฟทาลีนเป็นไฮโดรคาร์บอนก็จริงไม่ละลายน้ำ แต่ว่าฟอร์มาลดีไฮด์ละลายน้ำเลยไม่ตอบ ถัดมาเรื่องของ เคมีอินทรีย์ เคมีอินทรีย์ optical isomer คืออะไร optical isomer ก็คือ เป็น สารประกอบที่เป็น chiral carbon เป็น chiral compound แต่ว่ามันไม่ทับกัน ทับกันไม่ได้ คือหน้าตาเหมือนกันก็จริง แต่ว่า มีความต่างกันในเรื่องขององศาตัวอย่างเช่น Cl อยู่ตรงนี้ แล้ว H อยู่ตรงนี้ กับอีกอันนึง H อยู่ด้านหน้า แล้ว Cl อยู่ด้านหลัง สองตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น optical isomer ซึ่งกันและกัน คือมันมีธาตุเหมือนกันหมดเลยทุกตัว structural isomer เนี่ยถูกต้อง แต่ว่าที่ต่างกันคืออันนึงมันมาด้านหน้า อีกอันนึงไปด้านหลัง ซึ่งไม่ว่าจะเอามาทับกันยังไง ก็ไม่สามารถทับกันได้แนบสนิทพอดีนะสองตัวนี้ตัวอย่างนะก็คือเป็น optical isomer เพราะฉะนั้นไหนลองดู 1 บิวทีน บิวทีนหน้าตาเป็นยังไง บิวทีนหน้าตาแบบนี้ แล้วเมื่อเจอกับคลอรีน ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ กับอีกตัวหนึ่งหน้าตาแบบนี้ กับอีกตัวหนึ่งหน้าตาแบบนี้ เมื่อเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเกิด optical isomer ขึ้น เพราะว่ามันไม่สามารถเอามาทับกันได้สนิทพอดี ถึงแม้ว่าหน้าตามันจะเหมือนกัน แต่ว่าตัวหนึ่งมันไปด้านหน้า ส่วนอีกตัวหนึ่งมันมาด้านหลังนะ เพราะฉะนั้น 1 บิวทีนเนี่ยเกิด optical isomer เมทิลโพรพีนเกิดไหมลองดู เมทิลโพรพีนเมื่อมันเจอกับ Cl2 จะได้มาเป็นกับอีกตัวหนึ่ง ซึ่งตัวนี้เนี่ยสองตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ optical isomer เพราะว่าเมื่อเราหมุนแล้วเนี่ยมันสามารถทับกันสนิทได้ เพราะฉะนั้นเมทิลโพรพีนไม่ใช่ ถัดมามีซิสกับมีทรานแสดงว่าจะต้องมีพันธะคู่ถูกไหม double bond 1 บิวทีอีนไม่มีซิสกับทรานเพราะว่าตรงนี้เป็นไฮโดรเจน ตรงนี้เป็นไฮโดรเจน ไม่มีซิสกับทราน 2 บิวทีอีนมีซิสกับทรานเกิดขึ้นเห็นไหมตรงนี้กับตรงนี้ ถูกต้องเมทิลโพรพีนไม่มีซิสกับทรานเพราะตรงนี้เป็นไฮโดรเจน ตรงนี้ก็เป็นไฮโดรเจน เพราะฉะนั้น 18 ตอบ 2 18 ก็เลยตอบ 2 ถัดมา 20 20 เนี่ยเป็นเรื่องของโพลิเมอร์ ถ้าจริงๆแล้วเรารู้เรื่องของโพลิเมอร์เนี่ย เราจะสามารถตอบข้อนี้ได้อย่างรวดเร็วเลย โพลิเมอร์เนี่ยมันมี 2 ชนิด คือ condensation polymerization กระบวนการเกิดโพลิเมอร์แบบ condensation กับอีกอันนึงคือ addition polymerization condensation polymerization เนี่ยมันจะเกิดจาก dicarboxylic acid กับธาตุอะไรก็ได้อีกตัวหนึ่งอะไรก็ได้ ส่วน addition polymerization อันนี้เนี่ยจะเกิดจากสารที่เป็น double bond double bond พวกไนลอน พวกโพลีเอสเตอร์ โพลีเอมีน พวกนี้เนี่ยเป็นแบบ condensation polymerization คือเกิดจาก dicarboxylic acid รวมกับธาตุอีกชนิดหนึ่ง แต่ถ้าเป็นพวกโพลีเอทิลีน โพลีสไตรีน เสียงของมันคล้ายๆกับพวกอัลคีน พวกนี้เนี่ยหมายความว่ามันเป็น addition polymerization แล้วจากโจทย์เนี่ยเขาบอกแล้วว่ามันเป็นไนลอน เพราะฉะนั้นเรารู้ละว่ามันจะต้องเป็น condensation ถูกไหม condensation เราบอกแล้วว่ามันมี dicarboxylic acid เพราะฉะนั้นดูซิว่า A B C D อันไหนมี dicarboxylic acid หรือมีหน้าตาคล้ายๆกับ carboxylic acid B เนี่ยไม่ใช่แน่ ถูกไหมมันมีอะไรด้วยเนี่ย มี N มาอยู่กับคาร์บอนิลได้ยังไง ไม่ใช่ C ไม่ใช่เพราะว่าไม่มีคาร์บอนิล D dog ไม่ใช่เพราะว่าไม่มีคาร์บอนิล เพราะฉะนั้น A ถูกต้อง แล้วถามว่า A คู่กับอะไรล่ะ A ต้องคู่กับอีกตัวหนึ่ง ไนลอนเนี่ยมันเกิดจาก dicarboxylic acid เจอกับไดเอมีน ไดเอมีน เอมีนจะต้องมีไนโตรเจนอยู่ เพราะฉะนั้นก็ต้องคู่กับ D dog 20 ก็เลยตอบข้อ 3 A กับ D นั่นเอง